พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
วัสดุที่ได้จากธรรมชาติโดยตรง ดัดแปลงใหม่ รวมทั้งวัสดุที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมานั้น แต่ละชนิดมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ทำให้เราสามารถเลือกใช้วัสดุมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้อย่างเหมาะสมกับการใช้งาน ทองแดง เป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีมาก และมีราคาไม่แพง นำมาทำสายไฟฟ้าสำหรับคอมพิวเตอร์ และโคมไฟฟ้า ใช้ยางเป็นฉนวนไฟฟ้าหุ้มทองแดงไว้ โลหะ มีความแข็ง สามารถนำมาทำเป็นตะปู สำหรับตอกเพื่อยึดเนื้อไม้ได้ ไม้ มีความแข็ง สามารถนำมาทำเป็นโต๊ะได้ หินหรือปูน มีความแข็ง สามารถนำมาก่อสร้างเป็นผนังบ้าน และทำให้ตัวบ้านไม่ร้อนเกินไป เพราะปูนเป็นฉนวนความร้อน ไม่ส่งผ่านความร้อนจากภายนอกเข้ามา แก้ว มีความแข็งและใส สามารถนำมาทำกระจกหน้าต่างได้ พลาสติก น้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ จึงนำพลาสติกมาทำเป็นเสื้อกันฝน ยาง มีสภาพยืดหยุ่น สามารถนำมาทำรองเท้าบูทเพื่อสวมใส่ได้ ยาง มีสภาพยืดหยุ่น สามารถนำมาทำยางล้อรถเพื่อขี่ได้นะครับ